อ่าสวัสดีครับผมดีเจโนนนะครับ วันนี้จะมา แนะนำสักหน่อยแล้วกันสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ ได้ลองรับประทานกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่ามันมีผลค่อนข้างดีนะฮะ ตามที่เขาได้เขียนหรือระบุเอาไว้ก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะฮะ ตัวนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่า FOS ครับ หน้าตาเป็นรูปแอปเปิลแบบนี้นะฮะ ด้านนี้เขียนภาษาไทยอีกด้านหนึ่งเขียน ภาษาอังกฤษ ออกเสียงง่ายๆว่า FOS นะครับ วันแรกที่มีคนแนะนำนะฮะ แล้วก็ให้ผมลองมารับประทานเนี่ย อันดับแรกของผมเลยเวลาจะเลือกทานอาหารเสริมนั่นก็คือ อย.ครับ ดูก่อนเลย มันค่อนข้าง เป็นสิ่งที่ทุกคนจะ ต้องรู้แล้วก็สังเกตเสมอนะครับ อย.นะครับ เลขที่จดแจ้งถูกต้องหรือเปล่า ส่วนผสมต่างๆ เขียนไว้ชัดเจนไหมนะฮะ แล้วก็ดู ผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ว่าห่อหุ้มมาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้คือวิธีแวบแรกที่ผมเลือกนะนะฮะ พอ พอพอได้ผลิตภัณฑ์นี้มาก็ถามจุดจุดเด่นของคุณสมบัติเขานะครับ เขาบอกว่ามันสามารถที่จะดีท็อกเอาสารพิษในร่างกายออกมา แล้วก็ช่วยปรับสมดุลในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ โดยเฉพาะเอออาการสะสมสารพิษในร่างกายต่างๆ ที่มันจะเป็นบ่อกเกิดของอาการโรคริดสีต่าง เขียนไว้ชัดเจนไหมนะฮะ แล้วก็ดู ผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ว่าห่อหุ้มมาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้คือวิธีแวบแรกที่ผมเลือกนะนะฮะ พอ พอพอได้ผลิตภัณฑ์นี้มาก็ถามจุดจุดเด่นของคุณสมบัติเขานะครับ เขาบอกว่ามันสามารถที่จะดีท็อกเอาสารพิษในร่างกายออกมา แล้วก็ช่วยปรับสมดุลในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ โดยเฉพาะเอออาการสะสมสารพิษในร่างกายต่างๆ ที่มันจะเป็นบ่อกเกิดของอาการโรคริดสีดวง โรคมะเร็งลำไส้หรือว่าโรคต่อมน้ำเหลืองไม่ดีพวกนี้นะฮะ ถือว่าเป็นประตูด่านแรกของร่างกายเลยนะ ถ้าระบบร่างกายขับถ่ายเราดีเนี่ยทำให้ผิวพรรณเราดี เดี๋ยวเราจะทำอะไรมันก็ดี ผมเชื่อแบบนั้นนะฮะ ผมรู้สึกว่าเออ น่าจะลองดูนะครับ แล้วก็เห็นหน้าตาของ ของเจ้าซองแบบนี้มันทานง่ายครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะฮะ ปกติไม่ต้องไปดีท็อกไปสวนทวารอะไรกันมากมายนะ ก็เทใส่แก้วแบบนี้เป็นซองซองอยู่ในนี้เต็มเลย หนึ่งกล่องนี้น่าจะมีสามสิบซองสำหรับทานหนึ่งเดือนนะครับ ผมลองทานมาแล้วได้ประมาณ เจ็ดแปด ซองอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆแล้วฮะ ก็ชงกับน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นก็ได้คนให้เข้ากันนะครับ ก่อนนอน ก็ได้ถ้าลืมนะ หรือถ้าตื่นมานะครับ ก็กินก่อนเลย ผมก็จะสลับกันแบบนี้บางทีตื่นนอนบางทีเรารีบไงเราก็อาจจะลืมกลับมาอีกทีก็มากินตอนก่อนนอนหนึ่งตื่นมานะครับ ก็กินก่อนเลย ผมก็จะสลับกันแบบนี้บางทีตื่นนอนบางทีเรารีบไงเราก็อาจจะลืมกลับมาอีกทีก็มากินตอนก่อนนอนหนึ่งวันละหนึ่งซองพอ คุณจะรู้สึกได้นะ ส่วนตัวผมรู้สึกได้ว่าระบบขับถ่ายมันมันดูสะอาดขึ้นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยส่วนผสมหลักๆของเขาเลยคือพระเอกเนี่ยคือว่าโอลิโกฟรุกโตสเนี่ยมีมากถึง ห้าพัน มิลลิกรัม เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่เป็นสารสกัดจากพืชนะฮะ ต้น chicory สักอย่างนี่แหละ เป็นคุณสมบัติที่เป็นเส้นใยไฟเบอร์ แล้วก็ เกี่ยวกับการช่วยในเรื่องของลำไส้เนี่ย ตัวนี้ทำได้เยี่ยมเลย แล้วก็ที่ผมรู้สึกว่าชอบอีกคือว่ามันมีกลิ่นหอมของแอปเปิลนะฮะ ส่วนตัวชอบทานน้ำแอปเปิลหรือว่าผลแอปเปิลเขียวอยู่แล้ว ใครที่เคยทานแอปเปิลเขียวก็จะรู้ว่าคุณสมบัติคุณสมบัติของแอปเปิลเขียวเนี่ยคือคล้ายๆในการช่วยเผาผลาญแล้วก็ช่วย burn ได้ดีมากๆนะ มันจะทานแล้วก็ไขมันอะไรต่างๆจะค่อนข้างโอเค และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีคลอโรฟิลที่รู้นะ มีวิตามินซีนะครับ มีสารสกัดจากผลส้มแขก มีผงบุก โอ้ยมีอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งเป็นสมุนไพรทั้งนั้น แล้วก็มันไม่น่าจะมีผลข้างเคียง เพราะว่า เขาบอกว่ามันเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงที่เขียนว่าธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ natural หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองหา มาทานดูแนะนำนะฮะอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวทานหมดกล่องเมื่อไหร่จะมารีวิวนะครับ
It's going down.
สวัสดีค่ะ ลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีค่ะ
You better move, you better dance. Let's make a night.
วันนี้ลูกหมีมาออกกำลังกายตามปกตินะคะ อยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้ว่าอยากมีเรื่องราวดีๆอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟัง คือช่วงที่ผ่านมามักมีคนถามลูกหมีเสมอๆว่ามีเคล็ดลับอะไรถึงรักษาหุ่นให้ดีได้ตลอดเวลาแบบนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเมื่อก่อนก่อนเข้าวงการลูกหมีเป็นอีกคนนึงเลยล่ะค่ะที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้เลือกรับประทานอาหารแถมยังปาร์ตี้หนักอีกต่างหากนะคะแต่พอเราโตขึ้นได้เข้าวงการเราก็มีโอกาสได้รู้เคล็ดลับดีๆจากเพื่อนนางแบบหลายๆคนค่ะ
It's going down. One more shot, another round.
อย่างเรื่องผิวสวยสุขภาพดีนี่อยู่ที่การรับประทานอาหารเลยล่ะค่ะก็คืออยู่ที่ผักผลไม้นะคะลูกหมีไม่ขาดเลยล่ะค่ะยิ่งผักผลไม้นะคะที่มีกากใยหรือไฟเบอร์เยอะๆนี่ลูกหมีขาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ และเคล็ดลับที่ดีที่สุดที่ลูกหมีศึกษาและค้นพบตลอดชีวิตของการเป็นนางแบบก็คือการออกกำลังกายนี่แหละค่ะและการออกกำลังกายที่ลูกหมีชื่นชอบที่สุดก็คือการเล่นโยคะนะคะเพราะว่าโยคะเป็นกีฬาที่ได้อยู่กับตัวเองได้ฝึกสมาธิแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยล่ะค่ะ
Won't forget.
แน่นอนค่ะสำหรับการออกกำลังกายหรือเล่นโยคะอาจยังไม่เพียงพอสำหรับการมีสุขภาพดีมีหุ่นสวย ลูกหมีมีเคล็ดลับหรือตัวช่วยสำหรับสาวๆที่อยากมีหุ่นสวย แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนมาบอกนะคะ นี่เลย F O S Detox กลิ่นแอปเปิลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการดีท็อกซ์รูปแบบใหม่ตัวนี้เลยล่ะค่ะ ลูกหมีทานก่อนอาหารเย็น เพื่อทำให้อิ่มท้อง แล้วก็ไม่ทานอาหารเยอะเกินไปในช่วงเย็นค่ะ ตัวนี้มีส่วนช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ทำให้ระบบขับถ่ายของเรากลับสู่สภาวะปกติ ได้รับรางวัลการันตีจากแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกอย่างเบมิโอว่าเป็นตัวช่วยในการดีท็อกซ์ที่ดีที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ และยังทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหาร และวิตามินได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ F O S ยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์สำคัญสำคัญเช่น โอลิโกฟรุกโตส ไซเลียมฮัสก์ เบต้ากลูแคนจากข้าวโอ๊ต มากที่สุดเท่าที่ลูกหมีเคยทานมาเลยล่ะค่ะ รับรองได้ว่าสาวๆที่เคยมีพุงก็จะแบนราบลงอย่างเห็นได้ชัด พอผอมแล้วก็ยังได้ผิวสวยใสจากการดีท็อกซ์เป็นของแถมมาด้วยอีกต่างหากค่ะ ลูกหมีปลื้ม F O S มากๆเลยล่ะค่ะ บางช่วงที่ไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่ค่อยได้ทานผักผลไม้มากเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็ได้ F O S นี่แหละค่ะเป็นตัวช่วยอยู่อันดับหนึ่งในใจเลยล่ะค่ะ ถ้าช่วงไหนชิลๆก็ไม่ได้หยุดทานนะคะ เพราะรู้สึกว่าเรื่องของสุขภาพยิ่งต้องดูแลค่ะ ยิ่งมี F O S ยิ่งทำให้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับหุ่นดีของลูกหมี สุดท้ายขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบ F O S Detox กลิ่นแอปเปิลตัวช่วยสำคัญสำหรับทุกคนที่อยากมีสุขภาพดี หุ่นสวย ผิวใส ระบบขับถ่ายเป๊ะแบบลูกหมี วันนี้ขอตัวไปเล่นโยคะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า